สิบห้า มุมการจัดวางอาหารเช้าของโรงแรมห้าดาว มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ ความรู้อีกด้านหนึ่งของอาหาร น่าสนใจดีครับ ก็มุมที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับด้านสลัดนะครับ ก็ในโรงแรมห้าดาวเนี่ย หรือโรงแรมทั่วไปเนี่ย ก็จะมีสลัด corner นะครับ หรือว่ามุมสลัดต่างๆนะครับ ก็จัดได้หลายรูปแบบ มีทั้งสลัดผักสดนะครับ มีผักลวกนะครับ มีสลัดคลุกต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีน้ำสลัดหลากหลายรูปแบบนะครับ พร้อมด้วยเครื่องเคียงต่างๆ เช่นถ้าพื้นฐานก็จะเป็นพวกน้ำสลัดเท้าสั้นนะครับ น้ำสลัด French dressing น้ำสลัด น้ำใสต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็แต่ละสไตล์ก็แตกต่างกันนะครับ ตามโรงแรม ตาม location ตามพื้นที่นะครับ หรือว่าตามแผนงาน ตาม concept ตามที่เชฟแต่ละท่านเป็นผู้ดูแล แล้วก็เชฟท่านก็จะคิดแผนงานต่างๆออกมาเป็นเมนู breakfast เมนูอาหารเช้านะครับ ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ อันนี้ผมหยิบยกให้มาให้ดูเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในหลักๆโดยทั่วไปของโรงแรมห้าดาวที่เขาจัดมุมอาหารเช้ากันนะครับ ก็เป็นมุมที่หนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆดูตามภาพได้นะครับ มีประมาณ สามสี่ ประเภทหลากหลายแล้วแต่ไอเดียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีซ่าสลัดนะครับ ที่เป็นชามโบใหญ่ๆนี้มีเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ต่อไปก็มาดูเป็นมุมที่สองนะครับ เป็นมุมขนมปังนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ น่าสนใจเลย ก็คือในโรงแรมห้าดาวเนี่ย มาตรฐานส่วนใหญ่ก็จะมีเกี่ยวกับพวกเชฟเบเกอรี่ที่เป็นผู้ดูแลนะครับ แล้วก็มีแผนกเบเกอรี่โดยเฉพาะ ซึ่งวัตถุดิบแต่ละอย่าง แล้วก็ขนมปังแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ แล้วก็น่าทานมาก อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็จะเป็นพวกบันรูปแบบต่างๆนะครับ บันงาดำงาขาวที่อยู่ในลักษณะโถนี่นะครับ อุ่นร้อนเนี่ยนะครับ พวกบันโฮลวีต ขนมปังโฮลวีตต่างๆนะครับ ขนมปังพวกสไลด์โชว์สดใหม่ๆนะครับ พวกโฮเกน พวก rye bread ต่างๆนะครับ ก็โชว์กันไว้นะครับ พวกครัวซองนะครับ ก็อบใหม่ๆร้อนๆออกมาจากเตาก็มาวางโชว์กันนะครับ ให้หยิบทานกันเลย ก็คือต้องเน้นโชว์ความสดใหม่ ความเก๋ของ ลักษณะ Buffet Line ด้วยนะครับ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับ ขนมปังก็มีหลากหลายรูปแบบมาก สไลด์กันสดๆ วางใส่ในพิมพ์ใน loaf เลย โชว์ให้เห็นลักษณะเหมือน homemade หรือแบบ ยกมาร้อนๆเป็นกิมมิคจากเตาอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าจะเป็นพวกบาเก็ตต่างๆนะครับ ก็ทำแล้วก็โชว์ขาไก่ต่างๆนะครับ ทำโชว์ไว้นะครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกแยมนะครับ แยมหลากหลายประเภทต่างๆนะครับ peanut butter แยมต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ที่จะสรรหามาโชว์มาวางไว้นะครับ ในหลายบุฟเฟ่ เพื่อสร้างความประทับใจนะครับ หรือแม้ไม่เว้นแม้แต่พวกน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนรังผึ้งโชว์นะครับ ให้น้ำผึ้งหยดออกมานะครับ ตักทานกับพวก ขนมอบต่างๆตอนเช้าได้นะครับผม มุมที่สามก็จะเป็นมุมเบเกอรี่นะครับ ตัวเบเกอรี่นี่ก็จะเฉพาะเจาะจงลงไปหน่อยนะครับ ก็คือหลักๆก็จะเป็นขนม อบมีรสหวานบ้างเค็มบ้างนะครับ สลับกันไป อาจจะเป็นโดนัทบ้างได้ เป็นเค้กประเภทต่างๆ ซึ่ง ก็ มีหน้าท็อปปิ้งหรือแบบ ความหวานพอประมาณนะครับ แล้วก็ไม่วาไรตี้เท่ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะครับ lunch หรือดินเนอร์นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างจะอลังการกว่า ช่วงเช้าก็จะเน้นไปทางอาหารเช้าซะมากกว่านะครับ ต่อไปเป็นมุมที่สี่นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า มุมนะครับ เพื่อนๆดูให้จบวิดีโอนะครับ ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับ มุมมองในด้านการจัดวางอาหารเช้านะครับ เพื่อเป็นความรู้หรือว่าเป็นแนวทางก็ได้นะครับ เวลาไปทานหรือว่าไปทำงานก็จะได้ดูเรียนรู้กันไปนะครับ มุมที่สี่เนี่ยก็จะเป็นมุมโคคัตนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่สไตล์แต่ละโรงแรมนะครับ แต่หลักๆก็จะมีเป็นพวกโบโลญ่านะครับ พวกเนื้อเย็นต่างๆนะครับ พวก ปลาลมควันต่างๆ เช่นปลาแซลมอน ปลากระพงลมควันนะครับ ซาลามี่นะครับ หรือเนื้อเย็นรูปแบบต่างๆ ซึ่งมีมากมายพร้อมด้วยเครื่องเคียงต่างๆนะครับ เช่น เกอร์คิน แตงกวาดอง หอมดอง มะกอกดองนะครับ เป็นต้นนะครับ ถ้าเสิร์ฟกับพวก ปลาลมควันต่างๆเนี่ย ก็จะ เป็นพวก แต่ถ้าเป็นพวกหอมสับเป็นพวก dill sauce ก็ได้นะครับ เป็นพวก เลมอน เป็นพวก caper ดองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุม cold cut หรือว่าภาษาไทยก็น่าจะเป็นพวกเนื้อเย็นนะครับ รูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้ผมแยกย่อยออกมาให้นะครับ ก็เป็นมุมเกี่ยวกับซีเรียลโยเกิร์ตนะครับ แล้วก็ พวกนมต่างๆนะครับ ก็จะมีมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่นคอนเฟกโกโก้คันมูสลี่นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายแล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละโรงแรมนะครับ ที่จะมา create ใส่ พร้อมด้วยเครื่องเคียง ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ถั่วรูปแบบต่างๆนะครับ หรือว่าถั่วพิตาชิโอก็ได้นะครับ เสิร์ฟพร้อมพวก currant พวกผลไม้เชื่อมแห้งนะครับรสเปรี้ยวๆหวานๆทานคู่กับซีเรียลต่างๆก็อร่อยนะครับ น่าสนใจ เช่นลูกพีชลูกเกดนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกถั่วนะครับ เป็นเม็ดมะม่วงนะครับ ตามภาพนะครับ สามารถใส่ ผสมลงไปได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกท็อปปิ้งต่างๆบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ก็ได้นะครับ มุมต่อไปนะครับก็เป็น มุมที่หกนะครับ มุมชีสนะครับ บิสกิต แล้วก็ผักดองต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะแยกย่อยออกมานะครับ ก็อาจจะมีชีสรูปแบบต่างๆนะครับ เช่นชีสด้าชีส บลูชีสต่างๆนะครับ ที่ทานกับ อาหารหรือว่าเหมาะสมกับ breakfast ช่วงเช้านะครับ ผักดองประเภทต่างๆนะครับ ก็สามารถทานเป็นอาหารว่างอาหารนานาชาติในมื้อเช้าได้นะครับ พวกบิสกิตต่างๆ ขนมปังกรอบรูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ทางยุโรปทางตะวันตกนะครับ ที่เขาชอบทานกันนะครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำมันมะกอกรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกแบบ pure แบบ light มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายยี่ห้อจากทุกมุมโลกนะครับ ที่ทางเชฟแต่ละท่านเขาก็จะสรรหากิมมิคนะครับ เอามา จัดวางแล้วก็สร้างความประทับใจให้ลูกค้านะครับ ในการจัดบุฟเฟ่ต์นะครับ มุมที่เจ็ดนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมยอดนิยมสำหรับอาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นพวกไข่นะครับ ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข่ลวกกี่นาทีก็สามารถสั่งได้นะครับ ชอบสุกมากสุกน้อยนะครับ หรือว่าเป็น ไข่ ดาวรูปแบบต่างๆ ไข่คน ไข่ม้วนนะครับ ใส่ท็อปปิ้งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง เป็นชีส เป็นเห็ดหอม เป็นมะเขือเทศ แม้กระทั่งพริกขี้หนูก็ได้นะครับ เพื่อให้ถูกปากลูกค้าหลากหลายชาตินะครับ ก็จะมีพวกซอสนะครับ ซอส เอ วัน ซอสพริก ซอสมะเขือ พวกซอสเปรี้ยวต่างๆ ทาบาสโกนะครับ ที่จะ เอามาทานคู่ก็ได้นะครับ กับอาหารเช้านะครับ รวมไปถึงพวกแฮมไส้กรอกต่างๆนะครับ ไข่กระทะนะครับ เป็นต้นนะครับ ตามรูปภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมยอดนิยมมุมหนึ่งนะครับ รวมถึง egg Benedict นะครับ ก็เป็น ไข่ที่ ค่อนข้างจะพรีเมียมนิดนึงนะครับ ก็น่าทานนะครับ มุมต่อไปก็จะเป็นมุมซุปนานาชาตินะครับ ซุปก็อาจจะเป็นได้ทั้งซุปใสซุปข้นนะครับ Asian soup หรือว่าเป็นทาง Western soup ก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์นะครับ เป็นมิโซะซุป เป็นซุปครีมต่างๆก็ได้นะครับ แล้วแต่การดีไซน์ของ บุฟเฟ่แต่ละที่นะครับ มุมต่อมาก็อาจจะเป็นมุม อาหาร Asian นะครับ ก็สามารถจะออกควบคู่หมุนเวียนกันได้นะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งอาหารไทยนะครับ อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น เอ่อ อาหารสิงคโปร์ อาหารอินเดียนะครับ ถ้าตัวอาหารแล้วก็ประเภทอาหารเนี่ยสามารถ ทานเป็นอาหารเช้าก็สามารถนำมาออกได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นมุมอาหารนานาชาตินะครับ ก็จะมีพวก สตูก็ได้นะครับ พวกปลาย่างต่างๆ พวก เอ่อ เนื้อต่างๆก็ได้นะครับ เมนูต่างๆ ซึ่งหลากหลายมากไม่จำกัดเลยนานาชาติ อาหาร ทาง อาหรับก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆที่ก็นิยมเช่นกันนะครับ พวกอาหารอินเดียอย่างเงี้ยนะครับ แกงดาว หรือว่าพวกทาง อิสราเอลอย่างเงี้ยนะครับ อาหารก็น่าทานหลายอย่างนะครับ ฮัมมุสต่างๆก็ใช้ได้นะครับ มุมต่อมาก็จะเป็นมุมโจ๊กแล้วก็ข้าวต้มนะครับ อันนี้ก็ทางคนเอเชียก็ค่อนข้างจะชอบรวมถึงคนไทยนะครับ ก็อาจจะมีเป็นมุมเล็กๆสักมุมหนึ่งนะครับ มีเป็น พวกยำต่างๆก็ได้นะครับ เล็กๆ เป็นไข่เค็ม เป็นไชโป๊ เป็นกุ้งแห้งนะครับ จัดเตรียมวางไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกโจ๊กนะครับ โจ๊กปู โจ๊กซีฟู้ด โจ๊กหมู โจ๊กไก่นะครับ สามารถ นำมาออกเป็นบุฟเฟ่ได้หมดนะครับ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละที่นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆ พอเป็น guideline นะครับ เผื่อบางท่านทำงานด้านอาหาร หรือแบบ มีไอเดียในการนำไปออกบุฟเฟ่ของโรงแรมตัวเอง ร้านตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุม Noodle Corner นะครับ เป็นมุมก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็เส้นต่างๆ บางครั้งก็ไม่จำกัดเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะครับ พวกอาหารสิงคโปร์ ก๋วยเตี๋ยวสิงคโปร์ต่างๆ พวกลักซา พวกเกี๊ยวนะครับ หรือว่าเป็นเส้นของทางเวียดนามก็ได้นะครับ ก็อร่อยดีเชียวนะครับ อยู่ที่ไอเดียแล้วก็การจัดวางเมนูนะครับ ให้มัน balance และให้มันผสมผสานกันหมุนเวียนกันในแต่ละวันแต่ละเดือนไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมุมอาหารพิเศษนะครับ ประจำวัน ก็บางทีก็อาจจะเป็นพวกวาฟเฟิลประเภทต่างๆนะครับ แพนเค้กประเภทต่างๆนะครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำผึ้งบ้าง เมเปิลไซรัปบ้างนะครับ หรือเป็นพวกอาหารประจำชาติก็ได้นะครับ อาหารเช้าประจำชาติของแต่ละที่ เช่นโจ๊กฮ่องกงก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นมัสมั่นโรตีนะครับ หรือว่าของไทยๆก็จะเป็นแบบขนมครกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นข้าวหมกเนื้อข้าวหมกเคบับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถนำมาออกได้นะครับ เราก็สร้างความพิเศษในแต่ละวันของอาหารเช้า แล้วก็ให้ทางฝ่าย service ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ได้นะครับ ว่าวันนี้เรามีเมนูพิเศษตัวนั้นตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแซลมอนมา slide show ช่วงเช้าก็ได้ครับผม อยู่ใกล้ๆทางมุมสลัดทางอาหารเย็นๆนิดนึงนะครับ มุมต่อมาก็จะเป็นพวกมุมเครื่องดื่มแล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็เทรนด์การรักษาสุขภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็น้ำผลไม้ก็ถ้าโรงแรมห้าดาวเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความสดนะครับ แล้วก็ความเพียวความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ลงรายละเอียดถึงขั้นมีน้ำสกัดเย็น น้ำสกัดกากคั้นสดเลยนะครับ ก็คือเช่นเครื่องนี้สามารถนำผลไม้ไปคั้นสดๆ แล้วก็ให้ลูกค้าทานสดๆ เดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับ เพื่อสร้างความประทับใจแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับเมนูมุมนั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ herb ต่างๆก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำ infuse ต่างๆก็ได้นะครับ พวกน้ำหมักต่างๆก็ได้นะครับ กาแฟก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกาแฟสดนะครับ หลากหลายพันธุ์แล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละโรงแรมนะครับ แล้วก็มีพวกชาต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ มุมสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น fruit corner นะครับ มุมผลไม้นะครับ อาจจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ของบ้านเราก็ได้นะครับ หรือว่าบางครั้งมีผลไม้จากที่เมืองนอกมาก็เอามาเสริมนะครับ เพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับ Buffet Line ของ ทางโรงแรมก็ได้นะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ดูในรูปนะครับ มีหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นลำไย ไม่ว่าจะเป็น สับปะรดแตงโมนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งขนุนแก้วมังกรส้มนะครับ ฝรั่งชมพู่ได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆชอบอาหารเช้าแบบไหนกันนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ลองพิมพ์หนึ่งนะครับ ชอบอาหารเช้าแบบโรงแรมนะครับ ก็ลองพิมพ์หนึ่งมาในช่องคอมเมนต์นะครับ หรือว่า พิมพ์สองมาก็ได้นะครับ ชอบอาหารเช้าแบบสตรีทฟู้ดของพื้นบ้านแต่ละจังหวัดแต่ละประเทศนะครับ ลองมาพูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ วิดีโอนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ ผมนำเสนอแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Buffet ของอาหารเช้าของโรงแรมห้าดาวเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง ChefsDan ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ